ถ้าเราเป็นคนไม่เก่งหน้าตาไม่ดีโปรไฟล์ไม่ดี เราจะรวยได้ยังไง เราจะประสบความสำเร็จได้ไหมนะติน่าเนี่ยกว่าที่จะมาถึงจุดนี้เนี่ยติน่าก็เป็นทั้งหมดนั่นเลย หน้าตาก็ไม่ดีแต่ว่าดีขึ้นเพราะว่าทำคลิปบ่อย <laughs> แล้วก็อะไรแล้วก็ไม่ได้มาจากครอบครัวที่รวย ไม่ได้แบบนามสกุลดังเป็นคนดังเป็นดาราหรืออะไรเงี้ยเนาะนี่ติน่ามี3อย่างหลักๆนะคะที่ติน่าทำแล้วก็ทำให้ติน่าเนี่ยมาถึงจุดนี้ได้ ลองดูว่าเฮ้ยเราไปลองทำเองบ้างได้ไหมนะคะอย่างแรกเลยคืออะไรคือเรียนรู้ เวลาที่เราหยุดอยู่กับที่หรือหยุดที่เดิมหรือว่าเราไม่พัฒนาขึ้นไปหรือว่าก้าวหน้าขึ้นไปเนี่ยมันมีส่วนมากเลยที่สิ่งที่เรารู้อยู่ตอนนี้มันไม่สามารถทำให้เราพัฒนาขึ้นไปได้ เพราะฉะนั้นเราต้องหาความรู้ใหม่ๆนะคะ จะดูคลิปที่มีประโยชน์แบบคลิปนี้ก็ได้นะหรือว่าจะฟังพอดแคสต์หรือว่าอ่านหนังสือเข้าคอร์สหรืออะไรก็ได้นะเป็นการที่จะเพิ่มความรู้ให้ตัวเองสำหรับติน่าเนี่ยติน่าชอบเข้าคอร์สเพราะว่าติน่าชอบฟังแล้วก็ชอบเห็นภาพถ้าอ่านหนังสือก็คืออ่านบ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้แบบอ่านเยอะอะไรขนาดนั้นเนาะแต่ว่าก็ถ้านับแล้วก็ถือว่าเป็นคนอ่านเยอะแต่ไม่ได้อ่านเยอะแบบเยอะแบบบิลเกตส์เยอะแบบมาร์คซักเกอร์เบิร์กอะไรเงี้ยไม่ได้เยอะขนาดนั้นก็เดือนละประมาณเล่มหนึ่งประมาณนั้นนะคะ แล้วก็อันที่สองคืออะไรอันที่สองคือทดลอง คือพอเรามีความรู้แล้วใช่ไหมแต่ถ้าเราไม่เอามาทดลองทำอ่ะมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยเว้ยไอ้คำคมที่เขาบอกว่าอะไรความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดอ่ะคือแบบนั้นเลยมันเป็นแบบนั้นจริงๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยติน่าพอมีความรู้เสร็จแล้วเนี่ยติน่าก็จะมาทดลองเอามาทำแล้วติน่าจะเป็นคนที่ไม่ค่อยคิดมากอ่ะคือเป็นคนที่กล้าลองผิดลองถูกอ่ะไม่กลัวว่ามันจะผิดหรือพลาดหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าพลาดเนี่ยคืออะไรคือเราได้เรียนรู้ถูกไหมได้เรียนรู้เพิ่มอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูว่าเฮ้ยไอความรู้ที่เราทำมาเนี่ยเราจะเอาไปทดลองได้ยังไงโอเคไหมต่อไปข้อ3นั่นคืออะไรคือเราต้องโฟกัสให้ถูกจุดนะคะบางคนโอเค เรามีความรู้แล้วเราทดลองแล้วแต่เราโฟกัสไม่ถูกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเราอยากที่จะพัฒนาตัวเองด้านไหน เช่นติน่าเห็นหลายคนเลยมาเรียนทำออนไลน์กับติน่าตอนแรกๆก็โฟกัสดีนะคือโฟกัสอะไรโฟกัสสร้างรายได้ไปไปมาเริ่มไปโฟกัสที่ยอดวิว ยอดคนติดตาม ยอดไลค์คนก็จะชอบเราหรือเปล่าหรือว่าจะไม่ชอบ เดี๋ยวถ้าเราทำแบบนี้สมมติว่าขายของจะโดนด่าไหมหรืออะไรเงี้ยเริ่มโฟกัสผิดจุดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราโฟกัสผิดจุดเนี่ยมันก็จะทำให้เราทำไมทำให้เราเขวเราก็ไปไม่ถึงเป้าหมายเราสักทีเพราะฉะนั้นถ้าเรามีเป้าหมายอ่ะแปะไว้เลยนะอย่างติน่าเนี่ยติน่าเคยแปะเอาไว้ตรงโต๊ะทำงานนะคะเขียนเป็นตัวเลขว่า1 ล้านแต่ว่าอยากได้1 ล้านอะไรเงี้ยเพื่อที่ว่าอะไรเพื่อที่ว่าตัวเองจะได้ไม่หลุดโฟกัส เช่นเวลาเราทำออนไลน์อะไรเงี้ยเราจะหลุดโฟกัสบ่อยมาก สมมติว่าเราจะแบบว่าเข้าไปทำออนไลน์ไปเรียนออนไลน์หรืออะไรสักอย่าง สมมติเราเข้า Facebook เนี่ยแล้วเราเห็นใครไม่รู้เพิ่งอัปเดต Facebook เนี่ยเราก็เริ่มเป๋แล้วใช่ไหมขอแวะดู Facebook นิดนึงขอแวะดู YouTube นิดนึงหรืออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งรบกวนมันมีเยอะมากเราต้องโฟกัสให้ถูกจุดโฟกัสให้เป็นนะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็น 3 อย่างเนาะที่ติน่าฝากไว้ลองไปทำดู แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ สามารถกดไลค์แล้วก็ subscribe ได้ที่ TiNathan Channel นะคะ หรือว่าจะไปตามติน่าได้ใน TikTok ใน IG ใน Facebook Tina Taylor ก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับวันนี้ติน่าก็มีเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ